มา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  มาเปิดหรือยังของย่าเปิดแล้วบอก
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มามานี่มานี่มานี่ลักกี้มานี่มานี่มานี่มาลักกี้
ล็อกกี้ มานี่มา
ลักกี้เลโก้เลโก้มา ลักกี้ มานี่
เลโก้ตัวดำดำ
เอาตัวนั้นมา เอาตัวเล็กมา
ทำไมตัวอ้วนอ่ะอุ้มไม่ไหวแล้ว
เอาตัวใหญ่แล้วจะลงไปอาบแล้วนี่
ตัวใหญ่ลงไปแทนแล้ว เล่นน้ำ
มา
โอ้ เอ้าตัวเล็ก
เอามา
ชอบเล่นตัวใหญ่ชอบเล่นน้ำแล้ว อ้าวย่า
อยากอาบอยากให้อาบให้ มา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  อ่ะใครโทรมา
นวดให้แต่ไม่ได้อาบให้นะเราที่
เดี๋ยวใครโทรมาเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนเอาออกไปก่อน
อ้าว
เออ เออเออ เออเออ เออเออเดี๋ยวอาบน้ำเข้ามากัน บักใหญ่นี่ก็ลงกะละมังได้อาบเพื่อเลยบอก บักโลงนี่กะ เออเออ
อะไร
นั่นละมันลงกะละมังนะมึงเนี้ยลงกะละมังในอีมิวเลยนี่ เอออ่ะจำนี้ละ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
อาบน้ำแล้วก่อน
ไปลงเลยออกก็ได้ออกก็ได้
เอามาลงเลยลงเลย
ออกนะแต่ไม่ได้มาตีนะ
มานี่มันยังไม่เสร็จเอ้ย
น้องไปไหนเล่นด้วยวะ
เดี๋ยว เอาไปก่อนไอ้เท่านะ
โอ้ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เอาวางลงเลยวางลงเลย มันจะอาบน้ำเพื่อประกวน
เล่นน้ำไหม เล่นหรือเปล่าเดี๋ยวพาเล่นเลย
ปากออก ไป
เอาขา
อย่าเพิ่ง
ไม่กินน้ำสกปรก
เอามามิ้วเอามาใส่มิ้ว เดี๋ยวค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
อยากกินน้ำเอา
ไม่ได้ไม่ได้เอาลงเลยเอาลงกระมังทีละ ไม่เอาอย่าเพิ่ง
แล้วคือมันเฮ้ยแล้วขนจริงมันมีนิดเดียวแต่ว่ามันอ้วนอ่ะดู
เออพอแล้วพอแล้ว โอ้ ไปลงไป ไปอาบเลยเจ้าไปมาอาบมา อาบอาบลงมาลงมาลงไป
ไม่ลงมันจะเล่น กัดไหม นิ่งนิ่งนิ่ง เอ้ย ใช่ไหม นี่แหละเด็กดีขนมอ่ะเอาแล้วมัน
ขนมอยู่ในนู่น
โอ้โห
เอาไปเพียง ไปสายยางนะบ้าง
เดี๋ยว รอก่อนนะนิดนึงเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จได้กินขนม
โอ้ไอ้เท่านี่คือมันใช้สบู่เยอะพร้อมได้นี่
ไม่เข้า
ไอ้เท่านี่ไอ้เท่านี่มันต้องใช้สบู่เยอะได้ไอ้เท่านี่
ไม่ดูมันสั่นแต่ไม่
มันยังเหลือนะ เดี๋ยวไปเป่ามีเครื่องเป่าอยู่ในบ้าน ไอ้เท่าไอ้เท่า อย่าให้เท่าทำให้ อย่าให้เราทำให้เหมือนน้อง
เล่นมันก็อยากเล่น พอมันโตแล้วมันดูดีปุ๊บไปอยู่สระเหรอลูก
นั่งลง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 
เฮ้ยนั่งแล้วเก่ง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง
เดี๋ยวเอาขนมให้กินโอเคไหมคะ
นั่งลงนั่งลง
อุ้ยศอกเจ้าโดนหัว
เจ้า เนอะโถ
ตรงนี้ก็เป็นฟองน้ำอยู่เหรอ
มาอย่ามาอย่ามา ขยับมา ขยับมาแล้ว
เดี๋ยวมา
ขยับมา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 
หนัก
มา
เก็บมาหน่อย
สั่นแล้วบอกว่านี่
เก็บมาหน่อยตัวข้างล่างยังไม่ล้างเลย ตรงนี้ยาฝั่งนี้ยาฝั่งนี้ โอ้โหโอเค
โอ้อยากให้อาบน้ำให้ อยากให้เราอาบน้ำให้ไม่น่าเราอาบให้ตัวเล็กมัน มาบนให้อยู่ มา
พอละมั้ง โอ้ย
ไหนตัวเล็กไปอยู่ไหนแล้วอาชิตัวมา มาไอ้เล็กมา
ไปเลย มันเห็นตัวมันก็อยากได้บ้างนั่นน่ะ ไม่มีอ่ะไม่มีตัวใหญ่ๆให้เลยอ่ะไม่กิน เทน้ำออกยังไงอ่ะ
มานี่มานี่ไม่เท
เทน้ำออกไหม
มันเทไม่ได้นะมิว มันเทไม่ได้หรอกเดี๋ยวนอกจากอันตักเอาสักก้อนยังเท
ไม่กินนะถ้ามันกินนะ มันอยากหุ่มบ้าง แล้วมีผ้าให้มันไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วมันก็มีตัวนี้แหละ
มันอยากหุ่มบ้าง
เอาปิดกล้องเลย เอาไว้ปิดน้ำด้วยมานี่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 มาบ้าน
ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วทุกคน
ปิดกล้องก่อนนะ
นั่งลงนี่ นั่งลง
ถ่ายไปก่อนนะ
ดูมันเปียกหมดแล้ว นั่งลงบอกให้นั่ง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  นั่ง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  นั่งนั่งนั่ง นั่ง มาล้างเต็ม มานี่มามานี่มา นั่งลง ทำยังไงนั่ง อย่าไปทำหลานอย่าไปทำหลานอย่าไปทำหลาน อย่าไปทำหลาน มามามา อย่าไปทำหลาน บักลักเก้ นั่งลงนะเอาเร็วเร็วเร็ว
มันเป็นยังไง
มันไม่เลิกเรื่องหลาน มันไม่ให้ทำให้หลานมัน
โอ้ย ก็มันห่วงหลานอะ
มันห่วงหลาน ไม่ต้องเปิดแล้วมันถ้ามันออกไปแล้วมันอันนั้นมันเอ็ดนะมันนะ
ไม่ได้เปิด
เออถ่ายอยู่บ่
ถ่ายอยู่
จบคลิปแล้ว
โอ้มันทำอะไรอ่ะ
มันนอนมันที่มันนอนที่นอน ที่นอนของมัน
มาดูดู
นอนลงนอนลง
ห่วงมาก
นอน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 
ห่วงน้องมากดูมันไม่ยอมเลย
นอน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 
น้องมันไป
น้องลงแล้ว นอน นั่งลง
มันต้องการขนมเอาขนมไหม
นั่งลงนั่งลงนั่งดีๆเข้าใจไหม นั่งลงจะให้กินขนม ขนมมันมีอยู่ในบ้านป้า
โอเคเดี๋ยวเช็ดตัวก่อน
เช็ดตัวก่อนเข้าใจไหมเช็ดตัว เข้าใจโอเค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 
เช็ดตัวก่อนให้กินขนม
โอเคโอเคโอเคอ่ะโอเค โอเคโอเค
ตัวก็ใหญ่
กินแล้ว
เฮ้ยมาเอาลูกบอลมาเอาลูกบอลมา เอา อ้าว
ลูกบอลมาอยู่บ่
ให้ เอาลูกบอลให้อ่ะ
โกโก้ อ่ะ รองเท้าลุง
ลูกบอลไม่ให้อ่ะ มันไม่ให้ลูกบอล
มันไม่ให้เลยบ่
โอ้โหเปมันขึ้นไปนอนเปได้แล้วมันเนี่ย
ได้
ที่นอนที่ FC ส่งมาให้ ดูหลาน หลานมันยา หลานกลัวลุง
เฮ้ย
ก็เป็นน้ำนั่นแหละ
ขึ้น
เอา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 เหรอว้าย
ลุงมันเป็นรู
แก่แล้วดิ
ก็ลุงน่ะลุง
ว่าห่วงลูกบอลด้วยเออเล่นรอบเดียว
เอ อห่วงไม่ให้ใคร โอ้
ไม่ให้ใครเล่นเลยบ่
อืมหลานก็ไม่ได้เล่นแล้วน่ะ
บอกขนมได้ของเล่น เปิดเสียงอ่ะถ่ายคลิปอยู่ อันนี้
ลืมเลย
เออคลิปยาวไปต่อเอาเดี๋ยวมันยิ้มย่อยยิ้มย่อย
เออยังไงยังไง
ไปไปไปบ้านไปหาป้าแล้วมันมีก็ค่อยมา
เดี๋ยวเอาขนมมาให้กินโอเคไหม
เดี๋ยวเอาขนมก่อน เดี๋ยวเอาขนมก่อนนะเข้าใจไหม อย่าดื้อนะ บอกให้ฟังให้นอน ดูแลหลานดีๆเลี้ยงหลานไป
เลี้ยงหลานไป
เข้าใจไหมเลี้ยงหลาน อย่ารังแกหลานนะ ให้แบ่งให้หลานเล่นหน่อย แบ่งให้หลานเล่นเร็ว แบ่งให้หลานเล่นเร็ว ไป กลางร้อนแล้ว
เดี๋ยวมา 2 นาทีก็
อืม
29ก็
ต่อเอา
2
ต่อเอา